เราจะไปไหนกันลูก หืม ไปโรงพยาบาลเหรอ ไปหาหมอกันนะ
Living a vlog life every day. Capture
อาการเป็นยังไง ฮะตื่นแต่เช้าก็อ้วกเนี่ย ฮะ อ้วกแล้วก็อารมณ์ดีเหรอ ไปหาหมอกันนะ โอเคไหม หนูไปหาหมอกับแม่ก่อนนะ ใช่ไหม ตอนเย็นพ่อค่อยมารับนะเมื่อกี้ไปส่งน้องบีกับแม่น้องบีที่โรงพยาบาลละเดี๋ยวพ่อก็จะไป ตลาดไปซื้อของต่อนะ ตอนนี้ก็มาถึงตลาดสี่มุมเมืองแล้วนะเดี๋ยวจะลงไปซื้อของก่อนแล้วเดี๋ยวสัก บ่ายๆเดี๋ยวจะวนไปรับ ลูกสาวกับแฟนที่โรงพยาบาลศิริราช ซื้อของเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ซื้อของเสร็จแล้วนะฮะ ไอ้พวกนี้เป็นผักไฮโด เป็นพวก red oak green oak แล้วก็มีพวกไส้กรอกไก่ไก่ยออะไรพวกนี้จะมาทำสลัด ของบางอย่างก็ไว้หน้ารถนะเพราะแดดร้อนคือมาหาหมอทีนึงก็ใช้เวลาเป็นวันอ่ะ นี่ก็บ่ายสามโมงกว่าถึงบ้านก็ห้าโมง น่าจะห้าโมงพอดีอ่ะห้าโมงหน่อยๆมาอยู่บางนาเนาะจากนี้ไปบางนาก็ไกลอ่ะจากจากศิริราชไป ที่นี่คือดินแดนแห่งความหวังนะครับ พาลูกสาวเขาเข้าออกที่นี่มา สี่ปีเต็มละ เดือนหน้าก็วันเกิดลูกสาวผมละแต่ก่อนหน้านั้นเดือนหนึ่งอะก่อนลูกสาวจะจะคลอดอะเราก็มาที่นี่กันนะ ลูกสาวผมมาคลอดที่นี่อะเนาะ ที่นี่เหมือนบ้านเนี่ย พูดไปแล้วก็จะร้องไห้ คือที่ศิริราชนี่เหมือนบ้านจริงๆนะ คือตอนที่เราเรามีความทุกข์ที่สุดอะเรามาที่นี่ แล้วก็ตอนที่เรา ต้องการกำลังใจที่สุดเราก็ได้จากที่นี่ จากหมอจากนักจิตบำบัดนะนะ คือผมกับ แฟนผมนะเราได้ คุยกับนักจิตบำบัดหลายครั้งนะ ด้วยความที่ว่า สภาพจิตใจเราไม่ไหวอะเราต้องเราต้องได้ได้ได้บำบัดเรื่อง เรื่องพวกเนี้ย พูดไปแล้วก็ผูกพันกับที่นี่นะถ้าสักวันหนึ่งเรา เราอาจจะย้าย ออกจากกรุงเทพนะแล้วก็คงจะ คิดถึงที่เนี่ย อืมแต่ตอนนี้ก็ยังต้องมาก็ ยังต้องใช้ชีวิตอยู่อยู่ในเมืองใหญ่ก็ยังต้องมาที่นี่ มาแล้วพ่อมาแล้ว นี่ที่รักของฉันลูกสาวของฉัน เป็นไงบ้าง ฮะ เป็นไง เป็นไง กลับบ้านแล้วนะ หาหมอเสร็จแล้วนะทั้งวันเลย กลับบ้านแล้วนะ กลับบ้านไปกินหมูกระทะกันนะ
โอเค อีหมีฉันอะ ไม่ร้องแล้วก็นางเพิ่งจะนอนเมื่อตอน ตอนที่รอหมอตา
อืม
นอนประมาณสัก ห้านาทีสิบนาทีเองอะ